ก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาตรวจเช็คหน้าจอมือถือหรือหน้าสัมผัสมือถือนะครับว่า ทำไมมันกด ไม่ค่อยได้ นะครับ แล้วทำไมมันกดยาก เราจะมาตรวจเช็คว่าหน้าสัมผัสของเราเนี่ยมันใช้ได้อยู่หรือไม่ นะครับ มันเสียหรือเปล่านะครับ เช็คอย่างไร นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้ามือถือของใครที่เป็น Samsung นะครับ ให้ทำตามคลิปนี้นะครับ ให้กด การโทรขึ้นมาแบบนี้ แล้วกดที่คำว่าปุ่มกด ตรงนี้ แล้วกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ ดอกจันสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว มาที่คำว่า touch นะ T U C H นะ T U O C H ตรงนี้นะครับ touch screen นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มา หน้านี้คือหน้าตรวจสอบว่า ลายแนวตั้ง ลายแนวนอน มันใช้ได้หรือไม่ นะครับ ลายไฟ ว่า ไฟที่วิ่งบน หน้าสัมผัสของเราเนี่ยมันขาดหรือไม่ นะครับ มันมีเส้นไหนที่ขาดอยู่ นะครับ ให้เรา ใช้นิ้วนะครับ เลื่อนตามนะครับ ตามเส้นที่เขาตีเส้นมาให้เนี่ยนะครับ ก็คือเส้น สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เส้นกากบาทนี้ ว่ามันใช้ได้ทุกอันหรือไม่นะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นเห็นไหมครับ เป็นช่องอยู่ ช่องนั้นคือช่องไฟนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมา อ่า เราก็เลื่อนมาเลย ปึ๊บ อ่า ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าใช้ได้แบบนี้ แต่ถ้าของใครที่เลื่อนมาปุ๊บ แล้วมันขาด แล้วมันมาแบบ แบบนี้ ปั๊บ แสดงว่าเส้นเนี้ย เห็นไหมครับ เส้นข้างล่างเนี้ย มันใช้ไม่ได้นะครับ ไฟในช่องเนี้ย มันจะใช้ไม่ได้ มันจะลามมาถึง มันจะลามมาแบบนี้ ปุ๊บ อ่า มันจะตรงมาแบบนี้ ปุ๊บ ประมาณนี้ เห็นไหม มันจะตรงกันไปขึ้นไปแบบนี้ ประมาณนี้นะ เนี่ย ก็คือถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันกดได้ แต่ถ้าเรามากดตรงช่องที่มันว่างๆเนี่ย ที่เราตรวจสอบมันใช้ไม่ได้เนี่ย มากดยังไง ก็กดไม่ติด มากดยังไง มันก็กดไม่ติด มากดยังไง มันก็กดไม่ติด นั่นแสดงว่าหน้าสัมผัสของเรามันเสีย นะครับ เราต้องทำการไปเปลี่ยนหน้าสัมผัสใหม่นะครับ แต่ถ้าของใครที่ใช้ได้ มันก็จะเป็นสีเขียว อ่า เราลากมาเป็นสีเขียวหมดนะครับ แต่ถ้ามันขาดจริงๆ ยังไงลากยังไงมันก็ไม่มานะครับ ลากยังไงมันก็ไม่เป็นสีเขียวแบบนี้ มันจะขาดประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือใช้ได้ปกติ นะครับ มันก็จะย้อนกลับมานี้นะครับ ถ้าของใครที่หน้าสัมผัสเสียนะครับ มันก็จะย้อนกลับไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับถ้าของใครที่ลากแล้วไม่ไปนะครับลากแล้วขาด นะครับก็ ให้เพื่อนๆ ไปเปลี่ยนหน้าสัมผัสใหม่นะครับถ้ามันขาดเห็นไหมครับขาดจุดๆๆแบบนี้ ก็แสดงว่าไฟไม่ค่อยวิ่งตามช่องเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าใครที่ ลากแล้วยังไงมันก็ไม่มาลากแล้วยังไงก็ไม่มานะครับแต่ถ้ามันลาก ลากตามหลังแบบนี้ถ้ามันมาก็แสดงว่ามือของเราอ่ะมันไม่ค่อยดี ก็คือมันอาจจะสกปรกหรือมันอาจจะ เหมือนที่ใช้ถุงมือตอนนี้นะครับมันอาจจะลากมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ลากมันก็ต้องมานะครับลาก ครั้งสองครั้งสามมันก็ต้องมานะครับแต่ถ้ามันขาดจริงๆมันก็ไม่มานะครับลากเป็นสิบเป็นร้อยครั้งมันก็ไม่มาครับแสดงว่ามันเสียนั่นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการตรวจเช็คนะครับเราก็จะได้รู้ว่าหน้าสัมผัสของเราอ่ะจริงๆแล้วมันใช้ได้หรือไม่นะครับทำไมมันมีปัญหานะครับแต่ถ้าส่วนมากนะครับใครที่กดไม่ติดจริงๆอ่ะมันจะลากแล้วมันจะขาดนะมันจะไม่มานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่ อยากจะตรวจเช็คหน้าจอของเราว่ามันสัมผัสได้ดีหรือไม่หน้าจอสัมผัสพังหรือไม่นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ Samsung นะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ